ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ความรู้สึกแฟนบอลเอเชียหลังเห็นทีมชาติไทยเสมอกับทางอินโดนีเซีย เรามาดูความเห็นของแฟนบอลฟุตบอลกันดีกว่าว่าหลังจากที่ทางทีมชาติไทยนั้นเสมอกับทางอินโดไป 2-2 แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันโอ้ทำให้ฉันแปลกใจมากเลยนะยอดเยี่ยมมากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมันครับทำไมทีมชาติไทยถึงไม่ได้จุดโทษนะ คอมเมนต์ต่อมันครับยินดีด้วยทีมชาติไทยคุณแข็งแกร่งมากเมื่อเสมอกับทางอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมันครับ ไทยซีเนียร์ 2-2 อินโดนีเซียชุดU22 ปี คอมเมนต์ต่อมันครับแมตช์ที่ดีของผู้เล่นอินโดนีเซียชุดU23 ปี คอมเมนต์ต่อมันครับฉันคิดว่าทีมชาติไทยจะชนะแต่สุดท้ายดันกลับไม่ชนะซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมันครับมาเลเซียและเวียดนามจะผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกทั้ง2ทีมดีที่สุดในเอเชียจนถึงปัจจุบันนี้ คอมเมนต์ต่อมันครับอินโดนีเซียใช้ชุดU19 ปีและก็U23 ปีสู่ทีมชุดใหม่เลยนะ คอมเมนต์ต่อมันครับฉันหวังว่าในการแข่งขันครั้งต่อไปทีมชาติอินโดนีเซียจะทำได้ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมันครับอินโดนั้นเล่นได้ดีกว่าไทยฉันสามารถเห็นได้เลยว่าความมุ่งมั่นของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่เพียงใด คอมเมนต์ต่อมันครับอินโดทำได้ดีมากเลยนะ ทีมนี้จะแข็งแกร่งมากในนัดหน้าและก็ซีเกมในปีนี้อินโดจะชนะ UAE อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมันครับทีมชาติไทยยังไม่ใช่ชุดหลักหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมันครับฉันมาจากเวียดนามและฉันคิดว่าอินโดเล่นได้ดีกว่าเลกแรกที่พวกเขาสมควรได้แต้มกลับไป คอมเมนต์ต่อมันครับการป้องกันของทางทีมชาติไทยดูเหมือนว่ากำลังหลับทำไม่ดีมากเลยนะอินโด คอมเมนต์ต่อมันครับว้าวU23 ปีอินโดนีเซียยอดเยี่ยมมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมันครับ Amazing good job คอมเมนต์ต่อมันครับขอบคุณทางอินโดนีเซีย มหัศจรรย์และก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมันครับยินดีกับทางอินโดนีเซียด้วยนะพวกคุณเล่นแมตช์ที่ดีที่สุดของคุณจนจบจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายนะผมก็ได้บอกว่าทีมชาติไทยพวกคุณต้องสู้ต่อไปนะนี่ก็เป็นการพูดถึงของทางแฟนๆชาวเอเชียที่คอมเมนต์กันมานะครับผมว่าทีมชาติไทยนั้นเสมอกับทางอินโดหลังที่ซัดกันไปนัดเปิดหัวของทางศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกครั้งใหม่นี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชพอใจฝีเท้าของสิทธิโชคพัฒนาขึ้นแถมมุ่งมั่นอีกเยอะเลยนะ โดยยาสุฮิโร่ ฮิงุชิกุนซือใหญ่ของ FC บริกิลพอใจในฝีเท้าของเจ้ายาสิทธิโชติภาโสที่พัฒนาขึ้นมามากเลยแถมเจ้าตัวมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากมายเชื่อมาว่าอนาคตจะเป็นกำลังหลักที่สำคัญของทีมได้อย่างแน่นอนโดยความเคลื่อนไหวของเจ้ายาสิทธิโชคภาโสแนวรุกสโมสร FC บริกิลทีมในศึกเจลีก 2 ของญี่ปุ่นที่ยังคงเดินหน้าฝึกซ้อมอย่างหนักอย่างต่อเนื่องกับต้นสังกัดตามโปรแกรมการซ้อมของสโมสรเพื่อเป้าหมายได้ลงพิสูจน์ผลงานของตนเองในเวทีเจลีก 2 บนสนามนั่นเอง ล่าสุดทาง FC บริกิลทีมอันดับที่ 3 ในศึกเจลีก 2 เวลานี้ได้ปล่อยภาพการฝึกซ้อมของทีมผ่านอินสตาแกรมหลักของสโมสรซึ่งได้มีภาพของสิทธิโชคภาโสลงฝึกซ้อมสุดเข้มข้นกับทีมชุดใหญ่เหมือนเดิมโดยเจ้ายาคนนี้ยังรอโอกาสมีชื่อเป็นเกมแรกนะฮะในเวทีลีกภาครองของญี่ปุ่นนับตั้งแต่เริ่มฝึกซ้อมกับทีมครั้งแรกเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาขณะที่ทางสื่อของญี่ปุ่นรายงานมาว่ายาซูฮิโร่ฮิงุชินะฮะผมกุนซือใหญ่ของ FC บริกิลพอใจกับการฝึกซ้อมของแนวรุกชาวไทยเป็นอย่างมากมายโดยเด็กหนุ่มชาวไทยคนนี้มุ่งมั่นทุ่มเทการซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างดีและพยายามหาจุดอ่อนของตนเองเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องในการพัฒนาศักยภาพของตนเองออกมาให้ดีกว่าเดิมสำหรับทาง FC บริกิลนั้นปัจจุบันรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนในศึกเจลีก 2 ในฤดูกาล 2021 นี้มีทั้งหมด 33 แต้มจากทั้งหมด 16 นัด ชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ไป 3 ตามหลังจากฝูงอาวิแรกนิงาตะอยู่ 3 คะแนน โดยโปรแกรมนัดที่ 17 ของฤดูกาลทีมของเจ้ายามีคิวยกพลบุกไปเยือนเบราบิสอาติตะทีมอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนในวันเสาร์ที่ 5 มิถุนายน เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปตามเวลาของประเทศไทยที่สนามโซยุสเตเดียมนั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้โค้ชก็พอใจในฝีเท้าของสิทธิโชคคนนี้ว่าพัฒนาขึ้นนะฮะแถมมุ่งมั่นที่สุดเลยนะถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง เรามาดูข่าวต่อมากันที่ก่อนครับ ไม่ได้ขาดแค่สกอร์นะเปิดสถิติ UAE ถล่มมาเลเซียยับเยินไป 4-0 โดยงานนี้นะผมทางเอเชียรอบ 2 ของกลุ่ม G ที่สนามซาบิลสเตเดียม UAE ทีมอันดับ 4 ของกลุ่มมี 6 แต้มพบมาเลเซียอันดับ 2 ที่มี 9 แต้มเกมนี้ UAE เอาชนะมาเลเซียไปได้ 4-0 ได้ประตูจากทางอาลีมัตคูฟ 2 ลูกแล้วก็ฟาบิโอริมาอีก 2 ลูกนอกจากสกอร์ที่ขาดลอยแล้วเกมนี้ UAE ยังมีสถิติรวมในเกมที่เหนือกว่ามาเลเซียแบบขาดลอยในทุกมิติกันเลยนะ โดยสถิติของทาง UAE ที่ชนะมาเลเซียไป 4-0 นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ การครองบอลนะครับผม UAE นั้นทำได้ 71% มาเลเซียทำได้ 29% โอกาสในการยิง UAE ทำได้ 15% มาเลเซียทำได้ 8% ยิงเข้ากรอบ UAE ทำได้ 8 ครั้ง มาเลเซียทำได้ 1 ครั้ง จำนวนการส่งบอล UAE ทำได้ 726 ครั้ง มาเลเซียทำได้ 296 ครั้ง ความแม่นยำของการส่งบอล UAE ทำได้ 90% มาเลเซียทำได้ 78% การฟาวล์ UAE ทำไปทั้งหมด 10 ครั้ง มาเลเซียทำไปทั้งหมด 12 ครั้ง ล้ำหน้า UAE ทั้งหมด 5 ครั้ง ส่วนมาเลเซียทำไปทั้งหมด 1 ครั้ง เตะมุม UAE ทำไปทั้งหมด 8 ครั้ง มาเลเซียทำไปทั้งหมด 6 ครั้ง ใบเหลือง UAE 1 ใบ มาเลเซีย 1 ใบ ส่วนใบแดงในเกมนี้ไม่มีนะครับนะฮะแค่สถิติแค่นี้ก็กินขาดกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการครองบอลที่ UAE นั้นก็เหนือกว่า โอกาสในการยิงก็เหนือกว่า ยิงเข้ากรอบเหนือกว่านะครับ เพราะว่า 8-1 นี่ถือว่าไม่ธรรมดา และความแม่นยำของการส่งบอลของเขาก็ยังเหนือกว่าอีกด้วยครับงานนี้ผมว่าต่อไปไทยต้องเจอกับทาง UAE ในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ ขอให้ทำเต็มที่ก็แล้วกันครับ สู้ๆนะฮะทีมชาติไทยทุกๆคน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ค่าเหนื่อย 2 ล้านบาท คว้าดาวซัลโวลีกเยอรมันสู่ไทยลีก โดยกันนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดของตลาดนักเตะของเมืองไทยทำเอาสะเทือนกระหึ่มกันเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อมีรายงานมาว่าทีมชั้นนำแห่งศึกไทยลีกจ่อจะคว้าตัวเซอร์ดานดูซุนกองหน้าฟอร์มร้อนแรงดีกรีดาวซัลโวลีกรองเยอรมันในฤดูกาลที่ผ่านมาจากสโมสรดามสตัมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 ของเยอรมันมาร่วมทีม ซึ่งกองหน้าดีกรีดาวซัลโวลีกภาพรองเยอรมันรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทางดามสตัมในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้แล้วจะส่งผลให้เจ้าตัวนั้นสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว ซึ่งจะมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณราว 60,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณราว 1.8 ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งนั่นส่งผลให้บิ๊กทีมในศึกไทยลีกพร้อมที่จะทุ่มคว้าตัวกองหน้าเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรรายนี้มาล่าตาข่ายให้กับทีมในฤดูกาลหน้า และกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา จะเป็นทีมใดเร็วๆนี้จะได้รู้กันสำหรับทางเชดานดูซุนกองหน้าวิสกาปีรายนี้ เขาซันโบไปถึง 21 ประตู จากการลงสนามทั้งหมด 33 เกม ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 ของเยอรมนี ในฤดูกาลที่ผ่านมา พาทีมจบอันดับที่ 7 ของตารางคะแนน พร้อมกับคว้าดาวซันโบไปครองเป็นที่เรียบร้อยครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ลือไทยลีกอาจจะเปลี่ยนแปลงสปอนเซอร์ใหม่หลังดีลเครื่องดื่มเจ้ายักษ์ โดยความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลไทยลีกที่เพิ่งมีข่าวฮือฮานะฮะจากการแถลงข่าวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในหลายๆเรื่องเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาโดยเรื่องหลักๆนั้นได้รับความสนใจจากแฟนบอลก็คือการยกเลิกสัญญากับทางบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยในอีก 8 ปีข้างหน้าหลังจากคู่สัญญาไม่ได้ทำตามสัญญาที่ได้เรื่องของการวางหลักประกันและก็ส่งมอบหนังสือหลักค้ำประกันได้ตามที่กำหนดเอาไว้ ส่วนอีกเรื่องก็มีการเปิดเผยจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในวันนี้ก็คือผู้สนับสนุนหลักของศึกฟุตบอลไทยทั้ง3ลีกที่มีการยืนยันแล้วว่าทุกลีกจะมีสปอนเซอร์หลักอย่างแน่นอนเพียงแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสปอนเซอร์หลักในบางลีกซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าสปอนเซอร์หลักของแต่ละลีกคือเจ้าใดบ้างและมีเจ้าไหนบ้างที่ต้องคงต้องต่อสัญญากันออกไปอีกซึ่งล่าสุดทีมงานข่าวได้รับรายงานมาว่าสำหรับทางลีกสุดนั้นมีโอกาสสูงที่ทางโตโยต้าบริษัทยักษ์ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นจะไม่ต่อสัญญาการเป็นสปอนเซอร์หลักของไทยลีก1ออกไป และในส่วนของ main sponsor ของศึกไทยลีก1ที่จะเข้ามาแทนที่นั้นมีแนวโน้มว่าจะเป็นเครื่องดื่มยี่ห้อดังระดับโลกเจ้าหนึ่งที่เตรียมจะเข้ามาช่วยสนับสนุนศึกคัพบอลโลกไทยลีก 2021 ที่กำลังจะแข่งขันกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าต่อจากนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ